สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ เข้ามาให้กำลังใจเจ๊ตาในทางช่องยูทูบเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนามื้อนี้ออกเป็นวันที่ 15 เนาะค่ะ เป็นวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เลขลับวงในค่ะ ประวัติของเพิ่นที่ผ่านมาวันที่ 12 เนาะค่ะ เลขลับวงใน บนสามตัวออก 188 01 ล่างค่ะ ของเพิ่นเข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะ เข้าไป 8 กับ 1 สองตัวก็มาหนึ่งตัวเนาะค่ะ มาตามต่อไปใหม่กับเลขลับวงในค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับวงในหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง มีเข้ามีหลุด วิ่งรูดค่ะ เลขลับวงใน พิจารณาเอาเนาะค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านไปเนาะ เอาวิ่งรูดเลขลับวงในเพิ่นให้มาค่ะ 6 กับ 4 รอง 3 สองตัวค่ะ เหมือนเดิมสองหาง 63 64 สามตัวหนึ่งหาง 364 ค่ะ เด่น 6 กับ 4 เพิ่นขีดไปจังซี่ ลงมาจังซี่เนาะค่ะ 3 ไม่เด่น เด่นท่อกันค่ะ เน้นสองหาง 63 64 364 น้อยๆ หางพี่น้อง สองหาง เอาไปเบิ่งใส่กัน พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้อง ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาที่เฮาชอบ ชอบตัวใด ตัวใด ใส่ตัวใด จับคู่ตัวใด คันเพิ่นให้มาแบบนี้เนาะ สองหาง อ้าว บ่พอใจ พิจารณาเอา เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้ก็น่า ว่าติพี่น้อง เอาที่เราชอบเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เอาต่อไปค่ะ ต่อไป เป็นของดาดาพารวย คนสวยในช่องค่ะพี่น้อง ดาดาพารวยคนสวยในช่อง มาแล้วค่ะ แนวทางใหม่ 18801 วันที่ 12 ที่ผ่านมาหลุดไปเนาะค่ะ เจ๊ตาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ ให้กำลังใจดาดาพารวยคนสวยในช่อง มาไปใหม่ไปต่อคือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางใหม่ที่ให้เจ๊ตามาวางทางช่องเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงดาดาพารวยค่ะ เอฟซีเฮามาพิจารณาใหม่ ไปต่อเนาะค่ะ กับดาดาพารวย ไปต่อวันนี้วันจันทร์วันที่ 15 เนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง มาลุ้นกันใหม่กับดาดาพารวยเนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นมาให้มาค่ะ 4 กับ 6 เหมือนเดิมค่ะ สองหาง 46 45 กลับให้พร้อม 45 54 64 46 เบิ้ลมาหางหนึ่งค่ะ หางเดียว 55 สามตัวหนึ่งหาง 546 สี่ตัวหนึ่งหาง 5546 ดาดาพารวยค่ะ ชอบก็จัด ขัดกะผ่านไป น้อยๆ หางถืกใจเอฟซีอยู่นะ ตะเก่าเนาะ มักหน่อยเด้อเจ๊ตา ว่าเอาที่เฮาชอบมักกะจัดค่ะ ชอบของผู้ใดก็บอกเจ๊ตามา มีอิหยังก็คือพี่คือน้องเนาะค่ะ ติชมมาได้ ติเพื่อก่อเนาะค่ะ เขียนผิดไปเว้าผิดไปก็กราบขอโทษขออภัย อย่าถืออย่าซาเนาะค่ะ ขออภัยหลายๆ ถ้าเฮ็ดหยังผิดพลาดไปเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีที่เพิ่นเข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาให้กำลังใจเด้อจ้ะเจ๊ตา ว่าซั่น กราบขอบพระคุณหลายๆ มาไปต่อไปใหม่ค่ะ เป็นของไผ แคปหน้าจอดาดาพารวยคนสวยในช่องแล้วแล้ว กลับไปต่อเนาะค่ะ คนยโสธร งวดที่ผ่านมา เจ๊ตาบ่ได้เอามาลงเนาะค่ะ บ่ได้มาวาง เพิ่นบ่ได้ให้มา แต่เลขเพิ่นเข้าอยู่ว่าซั่น ได้ยินเพิ่นเว้ามาว่าเข้าอยู่เนาะค่ะ ทางช่องของมาดาม คนยโสธรเข้าอยู่เด้อเจ๊ตาว่าซั่น เพิ่นเข้าอยู่เนาะค่ะ งวดวันที่ 12 ที่ผ่านมา แต่เจ๊ตาบ่ได้มาวางเนาะ มื้อนี้มาไปใหม่ค่ะ กับคนยโสธรเนาะ มาไปใหม่ไปต่อ ไปใหม่ วิ่งรูดเพิ่น 7 กับ 8 ค่ะ สามตัว สองตัวหกหาง สองตัวหกหาง 78 79 77 89 08 88 สามตัว เอ้ย สี่ตัวค่ะ เพิ่นให้แต่สี่ตัวมาสองหางเนาะค่ะ 67 79 67 08 ค่ะ สองหาง สี่ตัว บ่มีเป็นวงกลมเด้อพี่น้อง บ่มีวงกลมมาให้ ทอกัน เบิ่งเอาเนาะ ตัวใดงาม ตัวใดชอบ ตัวใดมักจัดเอาค่ะพี่น้อง บ่มีเด่น บ่มีเน้นเนาะ บ่มี กะเอาที่เฮาชอบ เอฟซีชอบหางใด คู่ใดกะจัดไปค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ จัดไปกับคนยโสธรค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณคนยโสธรหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอามาไปต่อค่ะ มาไปต่อ อ.น้อยนำโชค ของเพิ่นเข้าไปอยู่เด้อค่ะ อ.น้อยนำโชค 18801 เพิ่นเข้าไปอยู่เนาะ สองตัวบน 88 เบิ้ลเนาะค่ะ 88 เข้าไปอยู่ไม่หลุดเนาะ อ.น้อยนำโชคค่ะ มาไปต่อไปใหม่อีก กราบขอบบุญขอบคุณ อ.น้อยนำโชคหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางใหม่มาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ มื้อนี้วันที่ 15 แล้วค่ะ เป็นวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่ง มาไปต่อกับ อ.น้อยนำโชค ลาวพัฒนาเนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ บน บนเป็นบนเนาะค่ะ บนวิ่ง 4 ล่างวิ่ง 3 สองตัวรวมแล้วก็สี่หางเหมือนเดิมค่ะ 42 41 ค่ะ 36 37 บนเน้นที่ 42 หางเดียวค่ะ ล่าง 36 ค่ะ ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน เบิ้ล 44 33 เนาะค่ะ สามตัวสามหาง 437 342 336 ค่ะ เน้นที่ 336 หางเดียว เอาชอบกะจัดค่ะพี่น้อง ขัดกะผ่านเนาะ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย มื้อแลงเฮาก็ลุ้นกันต่อไปใหม่ อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็มาคอมเมนต์ มาให้กำลังแรงใจ มาให้กำลังใจครับเจ๊ตา ว่าซั่น มาให้กำลังใจค่ะเจ๊ตา ว่าซั่น โอ้ย กราบงามๆ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามเจ๊ตาเนาะ เข้ามาเบิ่งทุกคลิปเด้อเจ๊ตา ว่าซั่น โอ้ย ดีใจค่ะ มีกำลังสู้ต่อไปเนาะ สู้ต่อไป ไปต่อไปใหม่คือเก่า คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนเด้อค่ะ ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชคเนาะค่ะ กลับมาขอให้มีชัย เอาลืมบอกไปพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เด้งขึ้นคลิปของเจ๊ตาลงไปเนาะค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ จะได้เห็น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เอฟซี พี่น้องป้องปายทุกคน คลิปนี้กะ สวัสดีค่ะ